ครับสวัสดีครับวันนี้ เมื่อตอนที่ผ่านมา เราพูดไปถึงเรื่องพลอย เมื่อขัดแล้วจะมีความแวววาวถ้าไม่ขัดเป็นก้อนคนจะไม่รู้คุณค่านะครับ พลอย ขั้นตอนนะครับพลอยเม็ดนี้ที่คีบนะครับ สีขาวๆขุ่นๆบางเม็ดก็ใส แต่ถ้ามันไม่ใส ก็เอาไปเผาให้ร้อนร้อนเสร็จก็จะสีจะใส ก็เวลาเจียออกมาก็จะแวววาวจากพลอยที่มองไม่มีราคาจนมีราคานะครับ พลอยก็เหมือนกับชีวิตคนเรา อืมถ้าไม่ขัดไม่เอ่อ เกา ในสิ่งที่ไม่ดีออกไป เอ่อเอาความขุ่นออกไปจากในใจ มันก็ไม่ใสนะครับเมื่อมีความขุ่นมัว ก็ทำให้ลักษณะราศีของเรา ไม่เปล่งปลั่ง ลักษณะราศีหรือโง่เฮงเนี่ยมาจากภายในภายในใจถ้าใจสดใสมีจิตใจดีงาม ไม่ขุ่นมัว ใบหน้าก็ผ่องใสนะครับ พลอยเหมือนกัน เราขายพลอยอยู่เนี่ยเราก็มาขัดพลอยเสร็จเราก็ต้องมาเรียนธรรมะมาขัดใจ พยายาม พยายามขัดใจในเรื่องที่เป็นกิเลสออกไปไม่ตามกิเลส ตามกิเลสนะครับ แต่บางคนบอกว่าเรา มีความโลภ มีความโลภก็เราจะขจัดความโลภยังไงก็คือให้พลอยผู้ชม ให้พลอย ลูกค้าใช่ไหม อันนี้ก็คือว่า เราเป็นต้นทุนในการมาสร้าง คุณงามความดี เป็นต้นทุนในการสร้างบารมีแต่ในเรื่องการค้าการขายคือ เออเรา ตามใจลูกค้าตรงว่า ขายแล้ว เราสบายใจเราก็ขายลูกค้าต่อเราพอใจในราคาที่ เรา ได้ ถึงไม่ใกล้กำไรเราพอใจเราก็ขายคือคือไม่เก๊กไม่ไม่เก็งราคาไว้ ก็บางครั้ง ก็อาจจะ ดูว่า เเราเป็นสื่อเป็นสื่อในการที่จะเจอท่านนะครับ บางคนถามว่าไม่มีกำไรขายทำไมก็เพราะว่าเป็นการสื่อบุญสัมพันธ์ อาศัย วัตถุ มาเจอกัน ว่าชอบวัตถุแบบเดียวกันหรือว่ามีวัตถุ เป็นสื่อ ในการที่จะเจอกับหลายๆท่านนะครับ เพราะว่าเขาบอกไม่ เข้าถ้ำเสือก็ไม่ได้ลูกเสือ นะครับ อยากจะได้ลูกเสือต้องเข้าถ้ำเสือทางนี้เราจะเผยแพร่ธรรมะเผยแพร่คุณงามความดีเราต้องเข้าทุกทุกวงการ ไม่ว่าวงการไหนถ้าเราเรามีโอกาสเข้านะครับธุรกิจ ก็ดี วงการสังคมก็ดี แต่เราก็ไม่ไป ติดหรือว่าไป หลงกับ สถานที่ที่เราไปนะครับ เราก็ต้องมีหลักนะ พลอยเม็ดนี้ถ้าไม่ได้ผ่านถ้าถ้าไม่เอาไปเผาไม่ไปขัด จะไม่มีราคา สู้พลอยเม็ดใสๆไม่ได้เลยนะครับพลอยสองเม็ดนี้ ถ้าให้ท่านเลือกท่านก็ต้องเลือกเม็ดใส ที่เจียแล้วใช่ไหมครับบุคคล ถ้าให้ท่านเลือกท่านก็เลือกคนที่ปฏิบัติดีเลือกคนดี เห็นไหมครับคนที่ไม่ดีท่านก็ไม่เลือกเหมือนเพชรพลอยเนี่ยถ้าให้เลือกท่านก็เลือกแต่เม็ดใสๆเม็ดสวยๆเม็ดดีๆนะครับ แต่จะให้เลือกคัดคนท่านก็ต้องคัดคนที่ ดีๆคบค้าใครก็ต้องเลือกคนดีๆคัดคนดีๆมาเป็นบริวารมาเป็นลูกเขยลูกสะใภ้มาเป็นผู้ร่วมงานนะครับ เราขายพลอย ก็ไม่ใช่ว่าจะขายแต่ พลอย แต่ถ้ามีโอกาสตรงไหนที่ท่าน ต้องการให้เรา แนะนำหรือว่าความช่วยเหลืออย่างเช่นโรคภัยไข้เจ็บ เราก็มียาอย่างโรคมะเร็ง ที่เป็นน้ำเหลืองเนี่ยเราก็มียาสมุนไพร เรียกยาสมุนไพร เราไม่บอกว่าหายนะครับแต่ถ้าเรามาปฏิบัติธรรมะ มาถือศีลกินเจ มาสร้างบุญแล้วก็กินยาสมุนไพรโรคนี้ก็บรรเทาค่อยๆหายไปหายไปห่างไป ผมก็แนะนำหลายคนแล้วได้ผลนะครับถึงกล้ามาพูดตรงนี้ แต่วงการแพทย์เขาบอกว่าอย่าพูดถึง ยาที่เรามีแล้วรักษาหายเราพูดถึงว่าบรรเทาแล้วเราก็ดีขึ้นดีขึ้น แต่พูดถึงว่าโรคมีเกิดเนี่ยบางบางครั้งเนี่ย โรค ถ้าเรารักษาไม่ถูกทางก็ไม่หายแต่ถ้าเจอผู้มีบุญสัมพันธ์อาจจะมี ตำรายา บุญพาวัฒนามาเจอกัน มา เจอยา ก็อาจจะช่วยหายแต่ ถ้าเราสร้างบุญสร้างกุศล บางทีโรคบางอย่างเป็นโรคเกี่ยวกับ เกี่ยวกับกรรม เรามากินอาหารผักอาหารไม่มีชีวิตเขาไม่ก่อกรรม แล้วก็มาสร้างบุญทำบุญ สุดท้ายบางทีไม่ต้องกินยาโรคก็หายเองนะครับ แต่ถ้าบางโรค กินอาหารผักแล้ว กินยาสมุนไพรแล้ว ทำบุญแล้ว ก็ยังไม่หายต้องกินยาประกอบด้วยบางโรคก็ต้องอาศัยสามอย่างประกอบแต่ทุกวันนี้ จะเน้นแต่รักษาอย่างเดียวปลายเหตุอย่างเดียวไม่ได้ดูต้นตอของ สาเหตุที่ทำให้เกิดโรคสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคก็คือ กฎแห่งกรรมก็มีส่วนอากาศก็มีส่วน หลายๆเรื่องเขาบอกว่าทำไมคนเกิดเกิดโรคเกิดจากสภาพแวดล้อมอาหารอากาศ แล้วก็กฎแห่งกรรม แต่ทุกวันนี้เราจะรักษาแต่ปลายเหตุว่าเออทำไมถึงเป็นโรคนี้เอายาอะไร ไม่ได้ไม่ได้ศึกษาว่าทำไมเป็นโรคนี้แต่คิดว่าเป็นโรคแล้วจะใช้ยาอะไร กินยานี้ เพื่อยับยั้งอาการของโรคแต่ลืมไปว่าต้องหาสาเหตุต้นตอของโรคว่าก่อนจะเกิดโรคนี้มัน โรคนี้มันมีสาเหตุมาจากอะไรจากอาหาร จากกฎแห่งกรรม จากอาหารเป็นพิษบางคนบอกอาหารเป็นพิษแต่ที่แท้ก็คือเป็นกฎแห่งกรรมกินไปแล้วสำแดงท้องเสียท้องผูกเราไปกินชีวิตเขามันก็เป็นการสร้างกรรมก็ก่อกรรมนะครับ ก็เป็นการก่อกรรมอย่างหนึ่ง ทำให้เรา เอ่อ ต้องเจอกับปัญหา ร้อยแปด นะครับ วันนี้เราก็ร่วมศึกษา เรื่องศึกษากับท่าน อันนี้เราทำไปพูดไปแบบเราไม่ต้องมี ผู้ช่วยหรือทีมงานอะไรมากมายการทำความดีบางคนบอกต้องมี วางแผนจัดการตกแต่ง ฉากตกแต่ง อะไรให้มันดูดีเราเนี่ยเราทำไปภาพไหวมั่งอะไรมั่งมันเป็นธรรมะก็เป็นเรื่องธรรมชาติแต่คือคือความจริงอ่ะ เราขณะที่เราทำคือคือเราไม่ต้องไปซ่อนเร้นว่าเออก่อนจะมาชัดมองหน้าชัดเจนภาพเบลอเราเอาออก เอาแต่ภาพเห็นชัดๆบางทีเราก็ให้ท่านดู แวบๆไปนะครับเดี๋ยวก็ผ่านไปแล้วแต่ถ้าเป็นธุรกิจทั่วไปบอกอุ้ยเอาภาพเบลอๆมาใส่ แล้วคนดูเวียนหัวแต่บางทีเราจะสื่อให้ท่าน รู้ว่าเราทำไปตาม step ที่เราได้ทำคืออยากจะทำลักษณะที่เราทำเห็นขั้นตอนนะครับกว่าจะชัดเราก็ต้องปรับกล้องก่อนกว่าจะชัดเราก็ไม่เป็นก่อนเราถึงมาถ่ายภาพชัดเราก็ต้องเริ่มจากกล้ากล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดนะครับรอช่างรอผู้ชำนาญมาทำก็ว่าดีกันไม่ต้องทำความดีกันละ รอไปรอมาขี้เกียจแล้วก็ผู้ที่จะร่วมงานจะคอยนั่งเฝ้าเราก็คงจะเป็นไปไม่ได้ นะครับเฝ้าช่วยเราคงไม่มีใครมานั่งเฝ้าเราทั้งวันทุกคนก็มีภารกิจมีหน้าที่ ครับนี่ให้เห็นว่าเราทำตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ไม่รู้ ไม่ไม่ค่อยเป็นให้เด็กรุ่นหลังได้ดูว่าเราต้องลองทำดู ลองทำดู เดี๋ยวมันก็เก่งเองทำเหมือนเน็ตอ่ะผมเองตอนแรกๆไม่กล้ากดอะไรเลยกลัวเสียกลัวพังแต่เด็กสองขวบสามขวบเริ่มรู้กดมั่วเลย กดมั่วแล้วก็จำสุดท้ายก็เก่งเพราะเด็กไม่กลัวเสียค่าซ่อมนะฮะ กล้าเพราะว่าไม่กลัวเสียค่าซ่อมแต่คนโตเนี่ยกลัวพังกลัวเสียค่าซ่อมอะไรนี่เลยไม่กล้าทำอะไรเลยสุดท้ายซื้อเน็ตซื้อคอมพิวเตอร์ราคาเป็นหลายหมื่นก็ทำประโยชน์อะไรไม่ได้ความจริงแล้วคอมพิวเตอร์เนี่ยก็มีอ่า คุณ คุณประโยชน์ถ้าเราจะใช้ประโยชน์ข้อมูลถ้าเราจะเปิดดูก็มีข้อมูลวิชาการมากมายข้อมูลถูกก็มีข้อมูลผิดพาหลงทางก็มีแล้วแต่เราจะเปิดดูข้อมูลอะไรเป็นหมื่นหมื่น หมื่นหมื่นรายการไม่รู้มากมายมหาศาล นะครับเหมือนชีวิตคนเรา จะทำให้มีคุณค่าขึ้นมาให้มีประโยชน์ขึ้นมา ก็สามารถจะใช้ประโยชน์กับตัวเราแต่ตัวเรายังหาจุด ของตัวเราไม่เจอว่า เรามีดีอะไร เรา จะมีประโยชน์ ทำไงให้มีประโยชน์กับสังคมกับคนรอบข้าง กับผู้ร่วมงาน เราก็ต้องค้นหาว่าเรามีประสบการณ์อะไรมีวิชาความรู้อะไร มีดีอะไร ที่จะถ่ายทอด เราก็สามารถเอาส่วนดีนิดหนึ่ง น้อยนิดมาเผยแพร่ ก็สามารถที่จะเป็นประโยชน์กับชาวโลกได้ส่วนเล็กๆน้อยๆมีเท่าไหร่ก็ให้เท่านั้น เหมือนกับตอนผมปวดฟันนะครับ ตอนปวดฟันก็ปวดขึ้นสมองความรู้สึกว่า แมงตัวนิดเดียวเนี่ยเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่สามารถ ปะทำให้เราปั่นป่วนทั้งๆที่ตัวเราก็ตัวใหญ่แต่แมงมองไม่เห็นเนี่ยทำให้เราปั่นป่วนได้ นะครับ คนไวรัสก็สามารถ ทำให้คอมพิวเตอร์ปั่นป่วนตัวเราถ้าทำไม่ดีก็ทำให้ชาวโลกปั่นป่วนคนคนเดียวทำให้บ้านเมืองปั่นป่วนหรือโลกนี้ปั่นป่วนได้ถ้าทำในสิ่งที่ไม่ไม่ถูกแต่ถ้าทำในสิ่งที่ถูกเราคนเดียวก็สามารถทำให้ ชาวโลก ตัดสะเทือน ในคุณงามความดีในผลงานได้นะครับเปรียบเหมือนตัวเชื้อโรคตัวนิดเดียวก็สามารถทำให้เราปั่นป่วนทั้งที่เป็นมนุษย์ที่ตัวใหญ่นะครับ วันนี้เราคุยเรื่องสัพเพเหระ มันก็เป็นเรื่อง ธรรมธรรมดา ครับมีเนื้อมั่งมีน้ำมั่ง บางทีเรากินก๋วยเตี๋ยวถ้ากินแต่เนื้ออย่างเดียวก็ติดคอนะครับ กินน้ำอย่างเดียวมันก็โจงเจ๋งก็มีทั้งน้ำทั้งเนื้ออพอดีพอดีนะครับ อืมนะครับการพูดคุยก็ต้องมีน้ำมั่งมีเนื้อมั่ง เนื้อวิชาการทั้งหมดก็จำไม่ได้ ก็ มี เรื่องประกอบอาจจะเป็นนิทานเป็น เนื้อ เป็นน้ำ ครับผสมกันไปฮะแต่น้ำโจงเจงเกินไปก็ไม่ ไม่เหมาะ เนื้อเยอะ ก็ตึงกันไปนะครับวันนี้ขอร่วมศึกษาเพียงเท่านี้ครับวันนี้ก่อนจะออกไป ข้างนอก เราก็ทำความดีข้างในบ้านก่อนนะครับ ทุกวันนี้พยายามจะสะสมคุณงามความดีสิ่งที่เป็นประโยชน์กับกับชาวโลกนะครับ ที่ผมก้มหน้ามั่งอะไรมั่งบางทีก็ตามสเต็ปนะไม่ใช่ได้มองหนังสือหรือว่าอ่านหนังสือนะครับคือเราก็พูดไปพูดไป บางทีก็คัดพลอยไปดูพลอยไปก้มดู นู่นดูนี่เขาเป็นเรียกว่าเราไม่ต้องมามองหน้าท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ชมอย่างเดียวนะครับ พูดออกมาจากประสบการณ์ก็เวลานั่งก้มอาจจะมองพลอยหรือจะทำงานไปเพื่อเพื่อจะได้สองทางนะครับ บางท่านบอกอาจจะสงสัยว่า เราไม่ค่อยมองหน้าจอบางครั้งทำไมเก็บหาอะไรหรือว่า ดูตำราอะไรหรือเปล่าไม่ใช่นะครับครับ ก็ขอ ร่วมศึกษา คลิปนี้แค่นี้นะครับ มีอะไรก็โทรมา ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ครับ เสนอ เรื่องราวต่างๆเล่าสู่กันฟัง นะครับไม่ว่าจะเป็นด้าน ที่เรา ยังไม่เจอกัน ยังไม่เจอหน้าเจอตากันก็คุยกันได้ครับ ที่การขายของทางออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ตการคุยกันทางอินเทอร์เน็ตถ้าไม่โชว์หน้าโชว์ตาเหมือนกับเราคุยกับ วิญญาณหรือผีเราก็ไม่รู้ฮะ บางทีนั่งคิดไปเอ๊ะเราก็ศักดิ์สิทธิ์เนาะ จิตสั่งให้กดแป้นตัวตัวเลขตัวหนังสือ ทางนู้นก็ตอบโต้มาสวัสดีครับทางนู้นก็สวัสดีค่ะเออเราก็เป็นผู้มีวิเศษแล้วคือสมัยก่อนก็จะใช้พลังจิตนั่งนั่งสื่อจิตกันแล้วเราหูทิพย์ตาทิพย์ใช้จิตคุยตอนนี้เราก็หูทิพย์แล้วมีเสียงออกมาตาทิพย์ก็มีภาพถ่ายทอดสดออกมาไม่ต้องไปนั่งยานหลับตายุบหนอพองหนอแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นโลกที่เจริญ สูงสุดแต่น่าเป็นห่วงคือจิตใจมนุษย์ก็ ตกลงมาเรียกว่าต่ำเลยครับเพราะว่า ความเจริญทำให้เกิดการแข่งขันแข่งขันแล้วก็เลยเรื่องลืมเรื่อง กฎแห่งกรรม เลยลืมเรื่อง การทำบาป การต่อสู้เพื่อให้ชีวิตอยู่รอดหรือให้ชีวิตมีความสมหวังมีความสุขใจ ก็ทำในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะทางด้วยเล่ห์ด้วยกลต่างๆทางวิชา ร้อยร้อย แปดพันประการนะครับ ก็ถ้าเป็นทางปัญญาธรรมะแล้วมันจะมีทางออก ในทางออกที่ถูกต้อง ถ้าเราศึกษาทางวิชาทางโลกก็มีทางออกแบบแข่งขันต่อสู้ดิ้นรน เอ่อเป็นการแข่งขันแบบ ได้มาด้วยน้ำตาด้วยเลือดด้วยชีวิตนะครับ กว่าจะผ่านประสบความสำเร็จก็อาจจะผ่านชีวิตที่ต้องล้มตายจากเพราะเราเป็นต้นเหตุ ผ่านชีวิตที่เสียน้ำตาเพราะเราเป็นต้นเหตุ อันนี้ก็เราไปช่วงชิงเขามา วันนี้เรา เอ่อ เป็นคนเกิดมาแล้วเขาบอกเป็นมนุษย์ มนุษย์คือผู้ที่ประเสริฐ นี่ประเสริฐในด้านไหนด้านความคิดด้านปัญญาด้านการกระทำแต่ ที่เรากระทำออกมาเนี่ยมันส่อผลว่าไม่ใช่มนุษย์ที่ประเสริฐเลย จากอะไรครับจากเราไปสร้างกฎแห่งกรรมไปเข็นฆ่าชีวิตที่ไม่มีทางต่อสู้อย่างไปทำร้ายสัตว์สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ เขามี ร่างกายหรือมีปัญญาไม่ฉลาดอย่างเราเราก็หาวิธีหาอาวุธไปประหัตประหารไปปล้นชีวิตเข้ามา กินเลือดกินเนื้อ ไปปล้นชีวิตเข้ามาทางหลังไปกินเนื้อสัตว์เนี่ยพูดง่ายๆไปปล้นชีวิตไปปล้นเข้ามาเพราะเขาไม่ยอมให้เรา ไม่ยอมให้เราเขาขัดขืนเรา เราไป ปล้นในการเฉือนคอยิงเขาตาย ไปพัดภาค ไปขโมยลูกเมียเข้ามานะครับ อันนี้ก็ฝากฝากคิด ทิ้งท้ายไว้นะครับ ท่านเห็นดีประการใดก็โปรดพิจารณานะครับถ้าท่านไม่ตรงกับจริตท่านก็ โปรดเฉยไว้นะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ปรารถนา ส่งสื่อออกไป เพื่อจะไปเจอกระทบกับคนที่กำลัง มีความคิดแนวทางเดียวกันนะครับแต่แต่คนที่คิดคนละแนวทางก็ขออภัยนะครับขออภัยมาที่นี้ถ้าท่านก็แค่กดทิ้งไปก็ถ้าท่านกดผิดนะครับ ขอขอขอบคุณครับที่ ติดตาม เรื่องราวต่างๆจากเว็บเจนาเชยนะครับ